ถูกต้องเลย การเกิดสีใหม่เพราะว่าเอาไปปนกันซะไม่รู้ว่าเขียวก็ไม่ใช่แดงก็ไม่ใช่ขาวก็ไม่ใช่ละถูกไหม เมื่อไม่ใช่สีเป็นตอนนี้ไม่ใช่ตัวของตัวเองแล้วถูกไหม ไปผสมกันอยู่ในนั้นแล้วกลายเป็นว่า เกิดความใหม่ขึ้นมาหมดเลย เมื่อเกิดความใหม่เกิดขึ้นมาเหมือนกับว่าความพิสดารเกิดขึ้นมาแล้ว ความพิสดารเกิดขึ้นมาเพราะมีสีเหล่านี้เองเอาไปปนกับน้ำน้ำเขามีของเขาอยู่แล้วเขายังไม่พิสดาร เอาง่ายๆอย่างนี้นะ น้ำเขายังไม่พิสดารเลยก็เหมือนจิตยังไม่มีความพิสดารอะไรเลย แต่พอเอาสีเข้าไป น้ำเกิดการเปลี่ยนแปลงก็เรียกว่าเกิดความพิสดารเกิดขึ้นมากมายในน้ำแก้วนั้น กลายเป็นสีอะไรก็ไม่รู้เนาะพูดถึงนะ
สมมุติ
นึกภาพให้ออกนะคะ
นึกภาพออกแต่นี่ว่า อย่างผัสสะเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ผัสสะเนี่ยเข้าไปปุ๊บ
ผัสสะเข้าไปปุ๊บถ้าเขาจะทำงาน
ครับ
เขาจะต้องมีอารมณ์มาปรากฏเขาจึงจะทำงานได้ ถ้าเกิดว่า ยังไม่มีอารมณ์มาปรากฏทางตา ยังไม่มีเสียงมาปรากฏทางหูเป็นต้นนะคะ
ผัสสะ
พวกนี้ไม่มีเกิดค่ะแม้แต่จิตก็เกิดไม่ได้ แสดงว่า จะต้องมีอารมณ์มาปรากฏก่อนถูกไหม จึงจะมีทั้งสองอย่างนี้คือจิตกับเจตสิกเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะรู้อารมณ์ ค่อยๆคิดนะคะค่อยๆคิดตามนะสมมติว่าเราหลับตา ภาพข้างหน้าของเราเนี่ยเรามองไม่เห็นนะตอนนี้นะเหมือนกับตอนถ้าเรายังไม่ลืมตานะเราจะไม่เห็นภาพข้างหน้าเลยแสดงว่าตอนนี้อารมณ์ที่จะมาปรากฏข้างหน้ายังไม่มีถูกไหมคะ ถ้าเราลืมตามาอารมณ์มาปรากฏข้างหน้าแล้วเห็นละเมื่อเห็นเมื่อไหร่เจ็ดอย่างนี้ทำงานทันทีตรงนี้ค่ะ เจ็ดอย่างก็คือนามธรรมเจ็ดชนิดเลยนะ เพราะว่าการเห็น การรู้อารมณ์ตรงนี้เป็นเรื่องของจิตถูกไหมแต่ตัวผัสสะทำงานไปเรียบร้อยแล้วกระทบไปเรียบร้อยแล้ว ผัสสะแปลว่ากระทบอารมณ์ เมื่อกระทบแล้วเวทนาไม่เสวยไม่มี เวทนาจะต้องเสวยทันทีคือด้วยความเป็นอุเบกขาการเห็นครั้งหนึ่งอุเบกขาเกิดขึ้นครั้งหนึ่งเวทนานะ สัญญาจำทันทีเลยค่ะจำว่าเป็นสีนี้ค่ะจำว่าเป็นอย่างนี้ค่ะ รูปร่างสันฐานจำเรียบร้อยแล้ว เจตนาก็คือตัวกระตุ้น ถ้าคำแปลนะ กระตุ้นเตือนสัมปยุตตธรรมก็คือกระตุ้นเตือนจิตกับเจตสิกที่เกิดที่ตาเนี้ย ให้มุ่งไปสู่อารมณ์ นะเจตนาเนี่ยนะคะมุ่งไปสู่อารมณ์นะ เสร็จแล้วเอกคตาตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์นี้เลย ชีวิตินทรีย์รักษานามธรรมที่เกิดที่ตาเนี่ยอย่างต่อเนื่อง แค่นิดเดียวค่ะช่วงที่เขารู้อารมณ์พร้อมกัน ช่วงที่เขารู้อารมณ์พร้อมกันในขณะที่เราหลับเนี่ยเรายังไม่เห็นพอลืมตารู้อารมณ์พร้อมกันอย่างนี้ สิ่งเจ็ดสิ่งเกิดพร้อมกับจิตตรงนี้ค่ะ ถ้าไม่มีตาคือคนตาบอด เขาจะไม่เห็นถูกไหม เมื่อเขาไม่เห็นจิตกับเจตสิกอีกเจ็ดนี้ไม่มีค่ะ แสดงว่าสิ่งสองสิ่งจะมีขึ้นได้ต้องมีสิ่งหนึ่งเป็นเหตุปัจจัยให้กับอีกสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เรียกว่าเหตุปัจจัย ที่ทำให้สิ่งนี้เกิด ถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็จะไม่มี เคยได้ยินคำว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีใช่ไหมคะ ถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มี เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี
เพราะฉะนั้นอารมณ์ถ้าเราไม่เห็นแต่เราได้ยินเสียงมันก็จะเกิดได้เช่นเดียว
เกิดได้เหมือนกันแต่เกิดทางหูเข้าใจใช่ไหมคะ
อ่าแต่หูเข้าใจค่ะ
แสดงว่าผัสสะเกิดแล้วเมื่อเสียงมากระทบถูกไหมผัสสะเกิดแล้วเวทนาเกิดแล้วสัญญาเกิดเจตนาเกิดเอกคตาเกิดชีวิตินทรีย์มนสิการเกิดพร้อมกันทีเดียวในการได้ยินหนึ่งครั้งนั้น
แต่เพียงแต่ไม่เห็น
ไม่รู้ได้เราเห็นด้วยตาไม่ได้แต่ต้องเป็นปัญญาที่เข้าไปรู้
รู้ไม่ได้
ถ้าปัญญาที่ไม่เกิดจากการเจริญวิปัสสนากรรมฐานสติปัฏฐานสี่ไม่มีทางรู้ได้ค่ะ